สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกๆท่านทุกๆคนนะครับ ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่องช.ช้างพาเพลินนะครับ วันนี้ก็พามาดูพี่ควายนะครับ กับพี่ช้างนะครับ กินหญ้าอยู่ด้วยกันนะครับ บรรยากาศยามเย็นครับ หลังเลิกงานครับ นี่นะครับ ฝนตกลินๆนะครับ ก็จะมีพ่อใหญ่เปียกนะครับ แล้วก็ป้าจันเพนคุณยายเน็ตนะครับ นี่นะครับ บรรยากาศยามเย็นครับ วันนี้ไม่ร้อนนะครับ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ แต่ก็มีฝนลงเม็ดแล้วนะครับ นิดหน่อยนะครับ นี่ก็คุณยายเน็ตของเราก็หนีขึ้นไปข้างบนแล้วนะครับ โน่นคุณยายของเราไปประจำที่แล้วนะครับ ส่วนเห็นแต่หัวหลังโยกอยู่นู้นก็จะเป็นสีดอมงคลนะครับ สีดอมงคล อยู่ข้างบนนู้น นี่ครับ บรรยากาศยามเย็นครับ อยู่กับป้าเพนพ่อใหญ่เปียกนะครับ แล้วก็พี่ควายพี่เผือกด้วยนะครับ พ่อใหญ่เราก็เห็นแต่งานะครับ ขาวจั๊วะอยู่นะครับ ปีนี้รู้สึกว่าพ่อใหญ่เปียกของเราจะอ้วนนะครับ อ้วนท้วมสมบูรณ์มากเลยนะครับ ปีนี้นะครับ เพราะว่าเราให้กินเต็มที่ครับ ถึงแม้ไม่มีนักท่องเที่ยวเราก็ให้กินเต็มที่นะครับ วันนี้นะครับ ก็ส่วนท่านใดนะครับ FC ท่านใดหรือแม่แม่ท่านใดนะครับอยากดูน้องแสนสวยนะครับ เดี๋ยวว่างๆนะครับ ผมจะไปถ่ายน้องแสนสวยให้ดูนะครับ เพราะว่าน้องแสนสวยอยู่ข้างบนบ้านนะครับ อยู่กับแม่แสนดาวนะครับ วันนี้ก็ผมอยู่ข้างล่างนะครับ ดูแลอยู่ข้างล่าง ดูแลพ่อใหญ่เปียกกับป้าเพนนะครับ คุณยายแนทด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวว่างๆนะครับ ผมจะขึ้นไปถ่ายให้ดูนะครับ น้องแสนสวยกับแม่แสนดาวนะครับ อยู่ข้างบนครับ แล้วก็พี่แสนรักด้วยนะครับ อยู่ข้างบนด้วย เดี๋ยวก็เรามาดูป้าเพนกันก่อนนะครับ สาวสวยร่างใหญ่นะครับ สาวสวยร่างใหญ่ป้าเพน กับพ่อใหญ่เปียก อันนี้ที่พี่ควายกับพี่ช้างอยู่ด้วยกันได้ครับ เพราะว่าเราอยู่ตั้งแต่เล็กนะครับ ป้าเพนก็อยู่กับพี่ควายตั้งแต่เล็กนะครับ ก็เลยอยู่ด้วยกันได้ไม่ทำร้ายกันนะครับ กินหญ้าด้วยกันได้นะครับ ช่วงนี้ก็สวนสัตว์ค่อนข้างจะเงียบหน่อยนะครับ แต่เราก็ยังเปิดให้บริการอยู่นะครับ สามารถมาเที่ยวชมได้นะครับ ยังไม่ได้ปิดนะครับ ส่วนเรื่องการป้อนอาหารนะครับ เรายังงดป้อนอาหารนะครับ เราไม่มีการป้อนอาหารทุกชนิดนะครับ เรายังไม่ให้ป้อนนะครับ เราสามารถให้ชมได้ ถ่ายรูปได้นะครับ แต่เราไม่สามารถให้ป้อนอาหารได้นะครับ เพนเอ้ย หนูจะไปไหน ยังไม่ถึงเวลาเลย หวังว่านะครับ ปีนี้นะครับ พ่อใหญ่เปี๊ยกของเราน่าจะตกมันก่อนกำหนดนะครับ เพราะว่าอ้วนท้วมสมบูรณ์มากเลยนะครับ โน่นครับ พ่อใหญ่เปี๊ยกของเรา อ้วนด้วยนะครับ หน้าเต็มเปี้ยเลย กินอิ่มทุกวันครับ ปกติพ่อใหญ่เปี๊ยกของเราจะตกมันอยู่ประมาณ ปลายตุลานะครับ ต้นพฤศจินะครับ พ่อใหญ่ของเราจะตกนะครับ แต่ช่วงนี้ดูๆเหมือนน่าจะตกก่อนครับ เพราะว่าอ้วนท้วมสมบูรณ์มากนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูใกล้ๆนะครับ พ่อใหญ่เปี๊ยกของเรา ถอยเพน หนูจะไปไหน <coughs> นี่ครับพ่อใหญ่ของเรา เอา <coughs> นี่ครับ อ้วนท้วมสมบูรณ์มากเลยนะครับ หนุ่มหล่อครับ แห่งเขาเขียวครับ กินอิ่มทุกวันครับ พ่อใหญ่เปี๊ยกของเรา เช้าก็จะมีกล้วยนะครับ ประมาณเข่ง มีหญ้าเนเปียอ่อนนะครับ มีต้นสับปะรดนะครับ ให้กินตลอดนะครับ พ่อใหญ่เปี๊ยกของเราก็หุ่นจะอยู่อย่างนี้นะครับ จะไม่อ้วนเหมือนป้าเพนแบบนี้นะครับ ป้าเพนถอย นี่ครับ จะไม่ล่ำอย่างนี้นะครับ เหมือนป้าเพนนะครับ ป้าเพนของเราจะอ้วนท้วมล่ำนะครับ หนาใหญ่ นี่ครับ พ่อใหญ่เปียกของเราก็จะอยู่หุ่นนี้ แต่ก็อ้วนนะครับ หลังก็จะโค้งแบบนี้ครับ เหลี่ยมแบบนี้เลยครับ ถึงจะกินเยอะกินอิ่มแค่ไหนนะครับ ก็จะอยู่ทรงนี้ครับ อยู่แบบนี้ครับ พ่อพลายงายาวนะครับ พ่อใหญ่เปียกของเรา ท่านใดที่ยังคิดถึงนะครับ พ่อใหญ่เปียก ป้าเพน ยายแนทนะครับ ก็สามารถมาเที่ยวชมได้นะครับ สวนสัตว์ของเรายังเปิดให้ชมอยู่นะครับ ยังไม่ได้ปิดนะครับ เปิดให้ชมนะครับ แต่เราไม่ให้ป้อนอาหารนะครับ ท่านใดที่ยังคิดถึงนะครับ หรืออยากจะมาหาป้าเพนนะครับ นี่ก็มีควายด้วยนะครับ ควายเผือกด้วย พี่เผือกของเราน่าจะแก่มากแล้วนะครับ พี่เผือกของเรา ช่วงนี้ฝนตกบ่อยนะครับ อยู่ที่สวนสัตว์นะครับ ฝนตกมาประมาณ 3 วันแล้วนะครับ ก็อาจจะแฉะๆหน่อยนะครับ นิดหนึ่งนะครับ ตรงพ่อใหญ่เราอยู่นะครับ เพราะว่าเราไม่มีหลังคาไม่มีบ้านนะครับ เพราะว่าข้างในบ้านนู้นนะครับ ก็เต็มหมดแล้วนะครับ ในบ้านนู้นก็จะมีแม่จิ๋ม แสนรัก แสนดาว แสนสวย เขาเขียวนะครับ พลายเขาเขียวอยู่ในบ้านนู้นด้วยนะครับ นั่นก็มงคล อันนี้ก็คุณยายแนทนะครับ ช่วงนี้ก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ โควิด-19 นะครับ โรคระบาดนะครับ ก็ยังระบาดต่อเนื่องอยู่นะครับ ก็ป้องกันตัวเองด้วยนะครับ จะไปไหนมาไหนก็ต้องใส่แมสนะครับ เพื่อป้องกันตัวเราเองแล้วก็คนรอบข้างด้วยนะครับ ดูแลสุขภาพกันด้วยครับ ช่วงนี้ครับ บรรยากาศลมเย็นสบายนะครับ ที่นี่ครับ พี่ช้างก็ไม่ร้อนนะครับ ก็สำหรับท่านใดที่เพิ่งเข้ามาดูนะครับ ที่เราใส่โซ่ไว้ก็เพื่อป้องกันอันตรายนะครับ นี่ครับ เซฟทั้งพี่ช้างแล้วก็พี่ควาญด้วยนะครับ คือเราจะใส่ไว้ประจำนะครับ ไม่ได้มีการทารุณสัตว์แต่อย่างใดนะครับ ก็ต้องเข้าใจด้วยนะครับ พ่อใหญ่ของเราอ้วนท้วมสมบูรณ์มากเลยนะครับ ตึ๊บเลย ครับ เดี๋ยวถ้ายังไงนะครับ ผมจะขึ้นไปถ่ายน้องแสนรักให้ดูนะครับ ว่างๆ นะครับ ส่วนช่วงนี้ก็ดูพ่อใหญ่เปียก ป้าเพ็ญ ยายแนทไปก่อนนะครับ ครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับ ผมก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับ สำหรับท่านใดที่ยังติดตามช่องของเราอยู่นะครับ เราจะพยายามลงคลิปให้ได้ทุกวันนะครับ จะพยายามลงให้ได้ทุกวันนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณมากนะครับ สำหรับที่ยังติดตามช่อง ช.ช้างของเรานะครับ ก็อย่าลืมดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองด้วยนะครับ ขอบคุณครับ